มา
สวัสดีครับ สวัสดีในช่องยายอ้อยมาแล้วมาแล้วมา
ยืด ลงเยอะมาก
โอ้โห เดินเองได้ไหม เดินจับราวไปข้างๆเนี่ยเออ ค่อยๆเดินลงไป
เฮ้ยนกมาอยู่ตรงนี้เอา
ไม่ให้นก
ลูกโป่งลูกโป่งน้องรั่ว
นกลูกโป่งน้องรั่ว ไป
อดเลยลูกโป่งอ่ะ
อึ๊บ มันรั่วไว้ไม่ต้องซื้อหรอก อุ๊บ โอ้โห ทรมานสังขารใช่ไหม เอาให้นกกินดีกว่ามั้งอาหารเนี่ย
ดูสิปลาจะกิน
โอ้เราลงไปไม่ได้หรอกลูก มันสูง มันสูงชัน เนี่ยเรามาทางฝั่งเนี่ย นกก็มารอกิน นะ อืม อ่ะ เดี๋ยวบอมนั่ง
หวานได้ไหม
อืม
หวานได้ไหม
เออ ชึบ โอ้ย โอ้โห
หนูหวาน
พี่น้องเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม
หนูหวานปลาจนกินเลยอ่ะ
เออ เออเออเอาหวานลงไปหวานลงไป
เดี๋ยวหนูหวานให้ดูอีกให้ให้
เออเออ
เอฟ ซี แม่ยายดู
เออให้ เอฟ ซี แม่ยายดู โอ้โห
นั่นมาเต็มเลย
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆหวานลูก ไม่ใช่หวานไปทั้งคนล่ะ โอ้โห นี่
เดี๋ยวหนูหวาน ไปแค่ตรงนั้นเอง
เออนั่นนั่นเราอยากเห็นมันใกล้ๆแล้วก็หวานใกล้ๆสิลูก พอพอก่อนพอก่อนเออ ปลาอะไรวะปลาตะเพียนเหรอ
เม็ดเดียว หนูหน้าอย่างนั้นหน้าปลา
เอาหวานให้นกด้วยข้างหลัง เดี๋ยวยายให้นกยายให้นก
เฮ้ย
เอานก อ่า
แม่คะแม่คะอย่ามาหวานอีกนะเดี๋ยวอาหารหนูจะหมด
อือหือ
ให้ให้ตัวเดียว
อือหือเอาสวิงมาจก
ฮะ
อุ้ย
เอาชีวิงพรุ่งนี้เอาเราเราจะ
ไอ้บาป
พรุ่งนี้เรามากันอีกนะ ไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าโยนอาหารให้ปลาแล้วหนูจะบอม หลุดตุ้มไปนะ โอ้โห เห็นไหมครับ
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า ปลาตะเพียนหางแดง
หางแดง
เออ ปลาตะเพียนหางแดงลูก
อืม เมื่อกี้หนูเห็นมันมาอีกแล้ว
นะมันมีเม็ดอาหารอยู่ตรงนี้มันก็จะมาตอดกินเอง โอ้โห
เดี๋ยวหวานให้มัน มันก็ได้มาเยอะๆเลย แต่นกก็ตกหรอกไปอยู่ตรงนั้นนะ ตก มันก็ตก ตกแล้วก็จะตก
เนี่ยมันก็จะไปจิกกินริมริมน้ำเลยเห็นไหม เห็นไหม นกมันก็ไปกินกะ
ปับป้า
อืม
ไปแล้วครับ
<laughs>
หนูให้คนดูอีก ไปครับ ดูสิ มันมา
ดูสิ ดูสิดูสิ
แม่คะหนูให้อาหารเยอะๆเลย
ครับผม
หนูนี่นะ
<laughs> ยายกลัวคนล่วงไปเลยกันเนี่ย อือหืออือหือ
หนูให้อันเดียวไปเลย โอ้
อืม
ปลาปลามาเยอะแยะหนูให้ผ่าน
หนูให้ผ่านไหม
เขากลัว
ป่ะ เขากลัว <laughs> กลัวไหมครับ เจะบอมไม่เห็นกลัวเลย โอ้โห ทั้งนก ทั้งนกทั้งปลา
นก โอโมชั่นใหม่เหรอเนี่ย
<laughs>
นกโอโมชั่นใหม่แล้วเนี่ย
เอาฟู อืม
นกบินหนีทำไมเนี่ย
ตกใจอะสิ
หานเยอะแยะ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บตรงนี้ไว้ให้นก
ไว้ให้นกก่อน
อืม
หนูเทไปทำถุงเลย
ไม่ได้หวานทีละน้อย
ทำไมอะ
เอ๊ะมันไม่ถึงน้ำหรอก ขี้เกียจไงมาแม่ช่วย แม่หวานช่วย